เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2565 ณ โรงแรมอมารี ดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ อาจารย์ ศาสนพิธี นักธุรกิจผลิตภัณฑ์ ได้แก่รางวัล Best Award Asian Brand Beauty Product Awards Press Award 2022 หรือเนตรอัยรา และสมทบทุนโครงการโรงเรียนตระเวนชายแดนทั่วทุกภาค ดร.พัชรินทร์ ภูสวัสดิ์ ประธานโครงการโดยดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์สวนท ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากพลเอกจิรศักดิ์เจริญสมบัติ แขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการขอเชิญสัมภาษณ์จะมีท่านใดบ้าง ไปรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับผม ชินกรบุญแสงครับหรือในนามหมอลำชินกรบุญแสงครับหมอลำต้นแบบนะครับเป็นหมอลำกรต้นแบบนะครับ ก็ขอขอบพระคุณขอบคุณท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยพูดอะไรไม่ค่อยออกนะครับขอบคุณคุณยาย่าหญิงนะครับที่ส่งรายชื่อนะครับเข้าในส่วนของคณะกรรมการคัดเลือกรายชื่อนะครับที่ได้รับรางวัลแห่งการทรงเกียรตินี้มานะครับขอบคุณFC ทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังขอบคุณคนที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานนะครับเสียงลำเสียงแคนของภาคพื้นอีสานท่านยังให้ความสนใจแล้วก็ให้ความ อนุรักษ์ส่งเสริม เอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับให้พี่น้องติดตามกดติดตามที่ เพจได้ไหมเพจ Facebook นะครับหมอลำชินกรบุญแสงขอบพระคุณนะครับ YouTube ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวที่จะออกในรายการนะครับ ส่วนของช่อง 57 นะครับ ครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกๆแขนงที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่อนุรักษ์ส่งเสริมหมอลำกรอีสานเอาไว้เสียงลำเสียงแคนให้อยู่กับคนอีสานและประเทศไทยประเทศชาติต่อๆไปขอบพระคุณครับ